เออเขาถ่ายเซลฟี่ไม่ได้เรื่องเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งถ่ายแล้วตาหายไปเลย เออ ก็แค่ใช้โหมดเซลฟี่ป่ะ เขาบอกมือถือรุ่นเขาเก่าไป ก็ทำเครื่องใหม่ตกชักโครกเองนี่ ถามจริงเขาทำตกชักโครกแล้วเผลอกดน้ำหรอ อุ๊ย อาหารฉันเสร็จแล้ว เดี๋ยวโทรกลับนะ หิวจังเลย บะหมี่นี้น่าจะช่วยชีวิต เกิดอะไรขึ้นกับบะหมี่ฉัน กลายเป็นถ้วยเยลลี่ได้ไงเนี่ย อ้าว ดันใส่ผิดชาม เฮ้ ทีน่า เป็นไรอ่ะ ฉันเผลอเอาถ้วยผิดเข้าไป แล้วก็ละลายกัมมี่แบร์หมดเลย TikTok น่าจะช่วยเราได้นะ อ่ะ เธออัดนะ ก่อนอื่นเอาจานมา แล้วก็เทสกิทเทิลลงไป เทกัมมี่แบร์ที่ละลาย แล้วก็เอาสกิทเทิลโปะไปเลย เยี่ยม รอให้แห้งนะ เยลลี่กล้วยโปะสกิทเทิลเสร็จแล้ว หรือเอามาเป็นที่คาดผมก็ได้ เด้งดึงดีด้วย ดูน่ากินอ่ะ ขอชิมหน่อย ฉันขอสกิทเทิลสีม่วงของโปรดฉัน ดูสิ TikTok พลังเสกของให้ลอยได้ หยอกหยอกว่าแล้วก็ดื่มหน่อย และขนมด้วย ดูสิ TikTok พลังเสกของให้ลอยได้ ได้เวลามัมอาย่อย เธอยังไม่มาไหนขอส่องหน่อย อุ๊ยฮอทดอก ของฉันด้วย ฉันอยากได้ของจริงอะไม่เอาของเด้งดึง เรียบร้อยเธอไม่มีทางรู้ว่าฉันสลับจาน ตลกจังเธอแต่ฉันวางก่อนนะต้องทำ ชาเลนจ์ โอเคมาเปิดพร้อมกันเลยไหม โอ้ฮอทดอกเหรอ ได้ของปลอมอีกแล้วนึกว่าจะโชคดีซะอีกรอบนี้ ฉันหิวอ่ะอยากได้อาหารจริงๆเย้ฉันได้ฮอทดอกของจริง โหอยากได้บ้างอ่ะ ฉันกินลงเดี๋ยวนี้เพิ่งสลับจานเธอมา ทำไมทำหน้าหงอยงั้นน่ะ ร้องไห้แล้วด้วย อย่ามอง มองแค่ฮอทดอกอย่างเดียวพอ ฉันว่าฉันทำไม่ได้อ่ะ อ่ะ ฮอทดอกนี่ของเธอ ไม่ มันของเธอนะ ต้องยุติธรรมสิ ไม่เป็นไร เธอกินเถอะ ฉันให้ ไม่อ่ะ ฉันให้เธอ หยุดหยุด ฉันคิดออกแล้ว เราก็แบ่งครึ่งไง ครึ่งหนึ่งของเธอ ครึ่งหนึ่งของฉัน เธอนี้สุดยอดเพื่อนจริงๆ อืม เนี่ยล่ะคือสิ่งที่ฉันต้องการ อือหือ อร่อยจัง ไม่เคยกินฮอทดอกที่ไหนอร่อยเท่านี้เลย กินฮอทดอกกับเพื่อนนี้มีความสุขที่สุด เอาล่ะ เปิดของฉันก่อนนะ อุ๊ย ป๊อปคอร์นเด้งดึง ฉันชอบอ่ะ ขอบีบบ้าง เด้งดึงกลับด้วย เหมือนป๊อปคอร์นจริงเลยเนอะ ใช่แล้ว แล้วเธอได้อะไรอ่ะ หูเย่ ป๊อปคอร์นของจริง ไหนลองชิมซิ อืม อร่อย บีบแล้วเด้ง บีบแล้วเด้ง ป๊อปคอร์นน่ากินอะไรเบอร์นั้น หืม ป๊อปคอร์นนุ่มดึงชักไม่สนุกแล้ว เอางี้ฉันมีแผนใส่น้ำยานุ่มดึงดีกว่า หยดลงไปเลยจังหวะเผลอ ได้ผล ทีนี้ป๊อปคอร์นของเธอก็เด้งดึงด้วยแล้ว ฮะ อะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับป๊อปคอร์นฉัน ทำไมเราสองคนได้ป๊อปคอร์นปลอมล่ะ ฉันได้ของจริงก่อนหน้านี้นะ ไม่ยุติธรรม ของฉันกินได้อร่อยด้วย น้ำยานุ่มดึงหรอ ไหนดูซิ ถ้าบีบใส่มือเธอจะเป็นยังไง อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆมาทำแขนฉันเละเทะป้อแป้ ฉันจะใช้ชีวิตยังไงล่ะทีนี้ ฮะ อุ๊ยตาย แขนเธออย่างฮาเลย
โอ้พระเจ้า มันคือเค้กจีโอดนี่ น่าทึ่งมากเลย มันสวยมากเลย ฉันชอบสีมันจัง ฉันได้ ฮะ หินดวงจันทร์ละมั้งนะ ดูมันเงาดีนะ ก็เจ๋งดีแฮะ ฉันว่านี่คือ ชาเลนจ์ ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย ฉันหมายถึงเค้กของเธอเจ๋งมาก แต่หินดวงจันทร์ไม่เจ๋งหรอ เพราะมันก็ดูน่าอร่อยอยู่นะ โอ้ว้าว พวกมันอร่อยจัง ฉันชอบพวกมันจัง ว้าว ว้าว มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน ฉันกำลังลอย เมลานี ฉันกำลังลอยอ่ะช่วยด้วย ฉันไม่อยากลอยไปเรื่อยๆ ฉันติดอยู่บนเพดานแล้ว ฉันรู้แล้ว รอตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะ ถึงเวลาตัดเค้กแสนสวยนี่แล้ว โอ้ ใครจะไปรู้ว่าเค้กจีโอดนี่ตัดยากจริง รอก่อนนิก เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง โอ้เป็นเค้กที่แน่นจริงๆ ดูนั่นสิ มันมีดาวเคราะห์ด้วย เหมือนกาแล็กซี่เลย อันนี้น่าจะช่วยได้ ว้าว มันหนักมาก นิก รับ รับได้แล้ว ฉันควรกินมันใช่ไหม เอออย่างน้อยฉันก็กลับลงมาที่พื้นแล้วอะขอบคุณทั้งเธอแล้วก็ดาวเคราะห์หนักๆนั่นนะ โลกจิ๋วนี่น่ารักจังเลย ว้าว หนักเหมือนกันเลย ฉันว่าดาวเคราะห์จริงๆคงหนักมากแน่ๆ แค่จะต้องเอามันเข้าปาก อืม ดาวเคราะห์อร่อยจัง ใช่เลย อร่อยจริงๆแหละ เออเออมาเลนี ฉันลืมไปเลย อะไรของนายเนี่ยนิก ฉันขอโทษ หินดวงจันทร์มันอร่อยมากนี่นา ชาเลนจ์ต่อไป ไหนดูสิ ป้ายบอกไว้ว่ามันคือ ยู เอฟ โอ ล่ะ ดูเหมือนฉันได้หลอดอาหารอวกาศนะ อาหารอวกาศเหรอ ถ้างั้นฉันมีอะไรให้นายด้วยนิก ตอนนี้นายก็เป็นนักบินอวกาศละ เหมาะจะกินอาหารอวกาศของนายเลย ขอบใจ จะลองดูเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวนะ ฉันจะ ฉันเอาเข้าปากไม่ได้ หมวกมันบังอยู่น่ะ เดี๋ยวถอดมันออกก่อน ฉันบอกว่าจะถอดมันออก ฉันว่าหมวกมันติดนะ เมลานี หมวกมันติด งั้นฉันขอสักหนึ่งอันแล้วกันนะ ถึงเวลาบีบมันออกมาแล้ว ฉันอาจจะช่วยนิกได้นะ และก็ถึงเวลาอาวุธลับของฉัน วาซาบิเหลว นี่ต้องเป็นการแกล้งที่ดีที่สุดแน่ๆ เขาไม่รู้แน่ว่าเดี๋ยวจะโดนอะไร Perfect ฉันก็แค่ปิดฝากลับเข้าไป เขาต้องพูดไม่ออกแน่ๆ โอ้ หลุดแล้ว ในที่สุด เกือบไปแล้วไหมล่ะ ตอนนี้ฉันลองอาหารอวกาศได้แล้ว อุ๊ปส์ เอาแล้วนะ ฉันอยากกินอาหารของนักบินอวกาศมาตลอดเลย นี่มันดีมากๆเลย มัน โอ้ โอ้ ไม่นะ มันร้อน มันเผ็ดและร้อนมากๆเลยอะแสบมาก ปากฉันแสบไปหมดแล้ว มันได้ผล เขาหลงกลแล้ว ถึงเวลาลอง ยู เอฟ โอ แล้ว ฮะ พวกมันขยับได้ พวกมันยังขยับอยู่ ฉันหยิบไม่ได้เลย พวกมันบินได้ด้วย เราก็บินหนีไปแล้ว มาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ เจ้า ยู เอฟ โอ ฉันว่าฉันคงไม่รู้แน่เลยว่าพวกมันรสชาติเป็นไง ได้อันหนึ่งแล้ว อืม อร่อยเหาะไปเลย ดีใจด้วย นี่ ยู เอฟ โอ ของเธอกลับมาแล้วอะเมลานี ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ของเธอ เมลานี พวกมันไล่ตามฉัน ทำให้มันหยุดที เมลานี ช่วยด้วย